I will love you a thousand years. Ooh, ooh.
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับ เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดต้องดังลั่นต้อนรับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับ สวยหล่อทั้งคู่เลยนะครับ เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้นะครับ ผ่านเรื่องราวมามากมายนะฮะ เขาทั้งคู่ก็เป็นแฟนที่น่ารักนะฮะ หลายคนก็ทราบกันดีจนกระทั่งมีวันนี้ การขอแต่งงานของคุณพิธีรีตองมีไหม
อ๋อมีครับ การขอแต่งงานก็กลางรายการ True Insight เลยครับผม
ครับผม
ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับ วันนั้นออมเขานั่งอ่านข่าวอยู่ในรายการนะครับ
ครับ
แล้วผมกับเพื่อนๆที่โฟนล็อกครับพี่นันนะครับ ก็คิดว่าออมเป็นคนชอบหมีครับ
ครับ
วันนั้นก็เลยเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งงานด้วยการใส่ชุดมาสคอตเป็นหมี แล้วก็ต้องขออนุญาตผู้ใหญ่ว่าขอเข้ารายการตอนออมอ่านข่าวได้ไหมซึ่ง
คือใส่ชุดแมสคอตหมีเข้าไปเลย
ใส่ชุดหมีเข้าไปเลยครับนะครับ
ออมหันอ่านข่าวอยู่เห็นหมี
ครับ
ออมเห็นหมีตกใจเลยอ่ะคุณใส่ชุดแมสคอตหมีเข้าไปเซอร์ไพรส์
ครับ เพราะว่าในข่าวนั้นน่ะจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเทศกาลหมีนานาชาติ ซึ่งเราเตรียมกับทีมงานไปแล้ว พวกผมก็บุกเข้าไปเลย ก็เต้นเป็นหมีอ่ะฮะจ้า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 ตาตา เต้นเต้นเต้นนี่ก็อ่านข่าวไม่รู้ว่าผมอยู่ในชุดมัสคอตหมี
อ่า
สักพักนะครับ ก็ถอดมัสคอตออกมา
ฮะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็วันนั้นก็นั่งขอเขานะครับ
ถอดมาปุ๊บตอนนั้นคุณเห็นแบบว่าแมสคอตถอดหัวมาเป็นแฟนคุณคุณรู้สึกยังไงฮะ
ค่ะ ก็เซอร์ไพรส์ค่ะ ตกใจดีใจมันหลายความรู้สึกมากรวมกันค่ะ
แล้วคุณก็พูดว่า
แล้วผมก็พูดว่า ผมพร้อมแล้วครับ ขอให้โด่งได้ดูแลผู้หญิงคนนี้ไปตลอดชีวิตได้ไหมครับ ยิ่งทำให้รัก รักเธอมากขึ้นทุกวัน ยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักออมโอ ถึงแม้ให้เธอเป็นดังลมหายใจ ฉันรู้ว่าเธอคงไม่ต้องการ เพราะรู้ว่าเธอเองไม่เคยเรียกร้องให้รักเธอ มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ เฮ้เฮ้เฮ้ไหนขอเซอร์ไพรส์ของผมหน่อยแล้ว ชาชา ฮู้ ฮ่า ชารออยู่นี้นะครับ ทำให้รัก รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอโอ้ โอ้โอ้ คือว่าคือโอ้ รักออมนะ
มีจริงแค่ในนิยายหรือว่างมงายแต่ยังฝันไป ฝันที่พอตื่นขึ้นมาก็หายใครคนนั้นก็ไม่มีจริง แค่เพียงคนเดียวที่อยากพบเจอ แค่เพียงคนเดียวที่พอเข้าใจ แค่เพียงคนเดียวแต่อยู่ที่ไหน จะมีไหมที่รักกันจริง ได้แต่ถามฉันถามตัวเองหรือฉันรออะไรที่ไม่มี แต่เธอรู้บ้างไหมเธอทำอะไรเมื่อวันที่เธอนั้นเข้ามา เปลี่ยนคนในฝันให้มีตัวตน ให้เป็นคนมีลมหายใจ ทำให้คนคนนั้นในนิยาย ออกมาเจอกับฉันที่เฝ้ารอ เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ให้ผู้หญิงที่เคยเหงาใจ ให้ชีวิตของฉันได้เริ่มใหม่ อยากบอกคำที่แทนทั้งหัวใจ ได้ไหมว่ารักเธอ
โอ้ขอบคุณมากนะครับที่รัก ขอบคุณมากนะฮะ